ส้มตำขอนแก่นนะครับดูป้ายไว้นะครับ สวัสดีครับ Dummy Channel ครับผม คลิปนี้นะครับผมอยู่ที่อ่าวนางนะครับ อยู่ที่ร้านส้มตำขอนแก่นนะครับ ครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ นะครับ อยู่ริมอ่าวนางเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆกับเอ่อแลนด์มาร์ค อ่าวนางที่เป็นรูปมังกรนะครับ
เจ้าใครหยัง
เอาไปขายน้ำซื่อๆนี่ร้านคอยร้านน้ำอยู่ฝั่งหาดนก
โอ้ยอยากไปขายร้านปลาน้ำให้ปลาท่านให้เปิดปลาบ่ทันเปิด
สวัสดี ครับ
มื้ออื่นกลับแล้ว มื้ออื่นน่าตอนพรุ่งนี้น่าจะตอนเย็นเนี่ยของพี่
ครับ
ท่านมาแล้ว
น่าจะตอนแรกเดียว
ครับ
เจ้
ก็เสียดายยังว่านี่คอยก็เลือกสิเปิดฟังนู่นก็ไม่ได้เปิดอีกร้านนึง
อ่า
มันกลับบ้านก่อนปีใหม่
มันก็เอาลงอยู่มันเอาลงอีหยังของมันนี่ล่ะ
ให้ อุ้ยฟังนี่นะ มีปลาซาบะกับเอาไก่ไหมพี่
ปลาเผาก็มีได้แต่ว่าท่านให้
เอาไก่ไก่ย่าง
เอาไก่ย่างเนาะเอาเป็นน่องเลยนี่เอาไหน
เผา
แบบไหนอ่ะ
นี่เด้น่อง อะไรนี่เอาอันไหน
อยากกินแบบเนี้ย
เอาแบบนี้เอาแบบเอาเอาแบบนี้เลือกเอาเลย
นี่นี่แบบเนี้ย
อันนี้มันเป็นหนังนะ
นั่นแหละเอาแบบนั้นแหละ
หนังปนเนื้อเอานี่หนังก่อนกี่ไม้ ไอ้มีนากินหนังไม่ออกแล้ว
มีไก่ย่างนะปลาดุกย่าง
มีดากไก่
เอามีข้าวโพดย่างนะ
พี่ดากไก่นะหมอบอ
เอาเอาครับ
ดาไก่มันบ่สวยเลย
ดากไก่กินมันบอเอาเอาก็เอา
ดอก
ดาไก่มื้อนี้บ่สวยปานใด
โอ้แสงดีตอนนี้
ไก่ไก่แม่น้อยนี่ขายยังไงจ้ะค่ะ
สิบบาทจ้ะไก่ไม่น้อย
สามบาทก็ได้เอานี่เนื้อไก่เอา
สิบ่ได้มาตั้งใกล้ไฟจ้ะ
นี่น้ำเอา
โอเคไอ้สั่งตำอะไรไป
ไว้สั่งตำไทยไปแล้วแล้วเราซื้อกินอะไรกินด้วยกันอันนี้ไปฝากพ่อตา
เดินเดิน อ๋อ
พ่อกินอย่างตำปูปลาร้า เป็ดเป็ดบอก
เอาว่าปูปลาร้า
เอาใส่ถุงไว้ข้างล่างก็ได้ปลานั่น
ตำปูปลาร้าไหม
ครับปูปลา
ตำปูปลาร้าน้ำ
เอาแต่ จ้า
กินได้หมดแหละแม่สั่งไปเลย
เอารสจัดเนาะ แล้วก็ขนมจีนพี่หมีเอาขนมจีนไหม
ข้าวเหนียวดีกว่า
เอาข้าวเหนียว ขนมจีนห่อหนึ่งข้าวเหนียวสองห่อสามห่อ
อันนี้เมนูตำอะไรครับเนี่ย
เมนูไทยปู
ไข่ปูเนาะ
ค่ะไทยปูนะ
ตำไทยใส่ปู
ข้าวเหนียวสามขนมจีนหนึ่ง มีแยกครกด้วย ตำไทยตำปูปลาร้า
พี่หมีต้องบอกบอกบอกเพจแกแกจะได้เข้าไปดู
อ๋อ
เดี๋ยวจะแยกโคกนะคะ
แยกครกเนาะปลาร้าก็ไม่ปลาร้าเนาะ
ปลาร้าก็ปลาร้า
จ้าปลาร้ากับไทยปูกับเป็นตำไทยไม่แยกครก ไม่รวมกัน
เอาเฟซเพิ่นมากก็ได้ให้เพิ่นแอดไป
ก็
เดี๋ยวแท็กหน้าเฟซเฮ็ดเพจให้
เอาเฟซให้
เอาเฟซให้เพิ่นก็ได้
จุ
เอาของเจ้าสิ
เออ
เออเอาอันใดก็ได้สองสามอันมาโลด
เออ
แท็กให้เบิดดอก
เออว่าแพ็คให้ดอกอืม
เออ มาแอดเป็นเพื่อนก่อนอันดับแรกแล้วเดี๋ยวพี่หมีค่อยไอ้นั้นเนาะค่อยไอ้
สอง อืม
ของเจ้ามีทาง
นั้นไป
ลงมันวะลงมัน
มีค่ะมีค่ะเออวงใหม่วงใหม่
จะผมใส่น้ำเป็นน้ำไหลหรอก
แม่นบอเดี๋ยวลองเขียนเบิ่งเด้อ
ปูปลาไหลครกนึงเนาะ
สุขใจเนาะ
อ่า
อ๋อคงนนคงนนปลาร้าใช่ไหมครับ
ครกครกนี้ปลาร้า
คงนนปลาร้า
ใหญ่
อืม
เด้งขึ้นปะ
เราอีสานเลยก็ได้
เราอีสานเลยเนาะ
เอาแบบแซ่บๆเลย
ดัมมี่ Dummy พอเจอคนอีสานจะพูดโคราช
นี่ซอซาร่ามันบ่ค่ะ
เออ
ซอซาร่ามันบ่
บ่เออแม่นแม่นสอบบริสี
เอาสบริสี
เกี่ยวกับท่านไปอยู่
ว่องสม
ตำไทยนี่เอาเผ็ดบ่นี่
พันบ่ ว่องสมพันธ์แมันบ่
ของเราบ่ใส่พริกเลยเนาะ
สมบัติ ว่อง
ใส่พริกสองหน่วยได้บ่
ว่องมัน
สองหน่วยได้อยู่
เอาเผ็ดกลาง
เอาเผ็ดกลาง
พิมพ์ให้กัน
จ้า
เรากินเองมันบ่
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
จ้ากินกับ
มันเด้งขึ้นปะ
บ่ใส่ปูนะค่ะ
ว่องมันก็คือ
เออ
บ่ใส่ปลาซึ่งสั้น
เออ
ก็หาเบิ่งเด้อ
เออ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 
เออลองเบิ่ง
เจ้ามีหลอดบ่
คือว่าตำปลาสั่น
เอาตำป้าหั่นล่ะ
โอ้ตำปลาครกหนึ่งตำไทยของพ่อใหญ่
บ่ใส่บ่เอา
ตำไทยบ่เอาแล้วบ่โอเคจ้ะโอเค
ที่ที่ตำอยู่ในเมนูอะไรครกอะไร
เมนูตำปูปลาร้าจ้ะ
ตำปูปลาร้าครกจักบาทครับ
ครกละสี่สิบบาทนึง
นั่นไงเป็นไง
ได้เห็นไหมของถูกอ่าวนางเนี่
อืมถูกก็ยัง
ครับ
ยจ้า
อ่าวนางนะครับ
เอานั่งเด้อค่ะ
นี่ฟังอ่าวนางเด้อ
อ่าวนางยังมีส้มตำนะครับครกละสี่สิบบาทนะครับเพื่อนๆนะ
อืมสี่สิบบาทเท่านั้นล่ะ
ฟังอ่าวนาง
ผมเพิ่งรู้วันนี้แหละ
เดี๋ยวค่ะ
ไปเจอฝั่งนู้นจะสุก
นี่ถ้าอยู่ต่ออาจจะมานั่งกินทุกวันนะเนี่ย
นี่มาหลายมือเลยวังกันแนะนำ
ใช่ผมมาตั้งเดือนกว่าแล้วอ่ะผมเพิ่งรู้นะ
เต้ ไก่เค็มเหรอ เอาไปเลยเดี๋ยวเข้ามาคืนเรา
รอไปอีกไหมไม่ที่ไก่กี่ไม้แล้วนะ เอาตำไทยแยกถุงไอ้เด้อตำไทยกับขอบคุณ ไก่ทอดถึงว่าไก่เอาตับเป็นดีกว่า
นี่นี่ตำไทยปูของเรา
ไทยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแยกกันนี่อ่ะ
เออเยอะ
เขาสู้จะคอยอันนี้แยก คนนี้ให้คอยจะห่อได้แยกกับตำไทยกับไอ้ไก่นี่ แยกกัน
เอาเป็นตอนมอง
ใส่ไปโหลดจ้าเดี๋ยวจะไปสีกเด้อ
เออโอเคโอเค
อันนั้นหนูแยกด้วยอันนี้แยก
อันนี้ปลาร้าอันนี้ปลาร้าเป็นน้ำค่ะ แถมตอนให้น้ำเด้อจ้า
เป็นเนี้ยคนเนี้ยว่าเนี่ย
เอาจ้าข้าวเหนียว
แถมตอนไหนเนาะ
แถมตอนกัน
สองขอบคุณหนึ่ง
ตอนก็ต้องแยก
อันนี้ซุปนี่กับตับปูปลาร้า
เพราะว่ามีปลาร้าตอนกับปลาร้าต้ม เอาเลยคือ Dummy
เอาตำเพิ่มอีกไหมพี่
โอ้ ย
เอาตำเพิ่มอีกไหม
เพิ่มอีกก็ได้
เออ เอาเอายังดีที่ตำเอาตำแปลกๆดีกว่าตำไข่เค็มข้าวโพดเนาะ
นั่นแต่คุณเท่านี้ยศนั่นล่ะ
ครับ
กินไหมเอาตำไข่เค็มข้าวโพดน้ำแม่
หนึ่งตอน เขียนเลยจ้ะเขียนตอน
นั่นเห็นบ่ นั่นแต่คุณมุ่งมันนะ
แถมตอนปลาร้าเลย
แมนบอแมนบอได้บอ
แถมตอนปลาร้าด้วยจ้ะ
ขาย
ขอบคุณค่ะ ทักไปแล้วแต่ไอ้ขอเป็นหมู่แล้วเด้อติดตามเลยเด้อ เดี๋ยวจะส่งให้เบิ่งว่าเฮ็ดแล้วเป็นยังไง
ข้าวเหนียวสองอันกินหนึ่งสิ
ค่ะอันนี้สองขอบคุณหนึ่ง
เหนียวสองอัน
ยิบมาสามห่อโลดบอกอันนี้นั่นแต่ว่าแยกถุงซื่อๆดอก
เฮามักสมบ่เนาะบ้านเฮาบ่สมบ่ได้เด้อ กินจักหน่อย
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
เผ็ดเปรี้ยวหวานเตะ
ครับผม
ใส่ไหมค่ะซิมกันได้จ้ะ
ซิมโลด
ตามมานี่สิ
อืม
ไอ้นั่นตำไทยแม่นบอ
แม่นแม่นเราอยู่นำกันของเจ้าน่ะ
อันนี้ของไผของข่อยแม่นบอ อันนี้น้ำจีนหนึ่งเขาหนึ่งแมน อันนี้ใส่แล้วก็อันนี้อันนี้
มีข้าวโพดย่างเลยครับข้าวโพดย่างไก่ย่างเนาะ
จะกินไหมข้าวเหนียวก่อน
สาม ไม่หัน
เอานี่ข้าวเหนียวสามเดี๋ยวบอก
ปลาดุกย่างน่ากินมาก
เอาบะเมนอันนี้เอาออกหนึ่งไปเอาออกเหลือหนึ่งเท่ากัน เอาออกอันนี้สามอันนี้เอามาหนึ่งพ่อขอบคุณ ใส่ปุ่นสอง แมนบ่ เอา อันนั้นจักอันแล้ว
ยายแชร์กันด้วย
อันนี้ขึ้นเท่ากัน นั่นสองแมนบ่สองขอบคุณหนึ่งแมนอันนี้เขาหนึ่งขอบคุณหนึ่งแมน อันนี้ร่วมกันเลยชุดนี้
อันนี้เขาว่า
นี่เด้นี่ชุดนี้
เปล่าบ่นี่ เปล่าบ่
เปล่าบอบอ
บอ
บ่เปล่ามันบ่
ซ้ำใด
บอบอ
ตามให้ลูกค้าก่อนจะโคกได้บ่
ได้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 
อ๋อครับได้ครับตามสบาย
ดีแล้วได้ถ่ายโดนๆไปตัดต่ออีกไปเฮ็ดให้มันงามอีก
อันนี้ยาวเลยแล้วเนี่ยลงใน YouTube ไปเลย
ตอนนี้ปัญญาเลยใช่ไหม
ตัดยาวเลย
โอ้ของพี่เขาแจ่มอยู่แล้วสว่าง
แสงมันดีไง
อืม เปิดจักโมงค่ะ
เปิดประมาณห้าโมงกว่า
อ่าโมงกว่าเลิก
เกือบเที่ยงเลิกสามทุ่ม
เที่ยง สามทุ่ม
อ๋อสิบเอ็ดโมงเช้าว่างั้นเถอะเนาะ แถวบ้านเขาเรียกห้าโมง
ห้าโมงเอาสิบโมงเช้าอ่ะล่ะ
สิบเปิดสิบเอ็ดโมงเช้านะครับ
สิบเอ็ดโมงเช้า
เอาสิบเอ็ดโมงเช้า
ตามมันใส่ใส่
ปิดปิดจักโมงนะครับ
อันนี้ตำปูปลาร้ามั้ย
ปิด
ปูปลาร้าใส่นี่เอ้ย
สามทุ่ม
อ๋อสามทุ่มเนาะขายกลางคืนเลยเนาะ
เขาแยกกันคิดเต็
แยกกันกินนี่พ่อตา
กลางคืนมาไหว
อันนี้ของเขาร่วมกันเลย
ครับ
กลางคืนสอดแจ้งก็ได้แต่ว่า
ราคาร่วมเลยแต่ว่า
มาไหว
สามทุ่มก็โอเคได้ไหมขายได้มีคนแมันบอก
เออเออมีอยู่
อืม ของดีอ่าวนางนะคะร้านส้มตำขอนแก่น
เดี๋ยวเราไปดู ส้มตำขอนแก่น
นี่ป้ายข้างบนที่ที่ป้ายข้างบน
พอดีเขามาทายย่ำเจเบียในเมือง
อืม
เขามาเที่ยวนี่ไปทายให้อยู่ร้าน
เจ
เลยว่ามากินส้มตำร้านนี้
น้องไม่น่าเชื่อนะมีสี่สิบบาท
อืมสี่สิบบาท
มันน่าเสียมันบ่
วันนี้ไม่มีแล้วถนนคนเดินก็ห้าสิบหกสิบถนนคนเดิน
เออห้าสิบหกสิบอืม น้องคนเดินก็ห้าสิบหกสิบ แต่ว่าราคาคนไทยนะคะ
ครับ
ตั้งแต่ห้าสิบหกสิบหลักคนไทยกันถนนคนเดิน
ก็ว่าแม่น
ถ้าฝรั่งมาซื้อก็สี่สิบคือกัน
บ่ค่ะคนละค่า
อ๋อ
คนละราคา
<laughs> ลดราคา
คนละราคาอยู่
เพราะว่าการย่างเขาก็
อันนี้ราคาคนไทยเนาะ
อืมราคาคนไทย
กินมาขึ้นเท่ากันเนาะ
ปูเอาดาบ ดาบดาบมีไหมดาบ
ดากดากบ่มี
ดาบบ่มีบ่มือ
นะปลาร้า
นี่บ่เมื่อกี้ข่อยจะพ่ออันนึง
ปลาร้านัวๆเลยเนาะ
ปลาร้า
หาเบิ้ง
ปลาร้านัว
ลือเบิ้ง
นี่แถมตอนน้ำค่ะนี่ปลาร้าตอน
แม่น
อ๋อตอนก็มีครับ
อืมตอน
ถ้าอยากได้ตอนก็สั่งได้เลยนะครับ
อ่าอยากได้ตอนก็สั่งตอน
ดาบ
ได้
อยากจะสั่งเอา
อ้าว ฮะ เดี๋ยวสวัสดีสวัสดี
ตามพี่มาทำไมอ่ะ
ไม่ลืมไปว่า ว่าเขาฝากซื้อข้าวเหนียว
อืม
โอ้ข้าวเหนียวที่ร้านนู้นก็มี
แล้วตอนไม่อยู่
เออแล้วตันก็รอแป๊บเดียว
ไม่ได้นี่เราออกมาส่งออเดอร์ต้อง
เดี๋ยวเราซื้อ
กลับไป
น้าน้อยจะซื้อกับพี่ถั่ว
คือเรามาส่งตรงนี้นี่แหละอย่า
หน่อย
สองห่อครับ
ของหอมเนาะ
พวกนี้ตำอะไรครับเนี่ย
นี่ตำป่าตำมั่ว
ตำปลา
ห่อกี่บาท
สิบบาท
อีปูกับสอบหัว
เออถ่ายมุมเนี้ยถ่ายมุมนี้ค่อยได้เนี่ย
ไอ้มุดเอาแต่โต๊ะ
เดินเบียดแทรกเข้ามา
ฮะ
ขายดีไหม
เอามาหมดทั้ง
ไม่เหมือนตรงนู้นหรอ
เอาเงินให้ตายศเลย
เจ้าขายยังเนี่ย
ตำป่า
อันนั้นปลาหมุนปลาเผาเนี่ยมาท่านได้เปิดอยู่
อย่างลูกยอนี่ครับเนี่ย
มาสนิทท้ายพร้อมกันเด้อนี่ฮะ
ลูกยอนี่ครับเมื่อกี้
อันนี้ อันนี้เป็น ผักกาดดองจ้า
อ๋อผักกาดดองเนี่ย
แอนไปไหนแล้ว
ผักกาดดองแล้วก็มีเม็ดกระถิน
ไปเลย
เออใส่ปลาร้าใส่ปลาร้า
เม็ดกระถิน
เฮ้ยใช้ปลาร้าก็ได้
ตำป่าใส่ไปทั่วเลยเนาะ
ใส่ไปทั่วใส่มั่วๆไปหมด
ใจนี่กี่บาทอ่ะ
ใส่มั่วหมดเลย
โอ้ใช้ถุง
ใส่หอยโข่ง
อ๋อมีหอยโข่งด้วยครับ
อืม
ไม่ใจนี่ไหมกี่บาท
แต่ว่าตอนนี้มันมีอย่าง
อันนั้นไม้สิบบาท
แถมหอยโข่งครับ
ใส่หอยเข้าไปอีก
กี่ไม้อะ
สองไม้
ใส่อันนั้น
มองนี่เขา
ปลาร้า
ว่าจะสาวอีกบ่ด้วยยังไง
นั่นแหละปลาร้า
ใส่
เดี๋ยวเท่าไหร่
ถ้าเอ้ยกินส้มตำอยู่ด้วยนั่น
ถั่วหน่อยหนึ่ง
อุ่นได้ไหม
ถ้าได้จ่ายตังค์อยู่
อุ่นได้ไหม
ใส่กุ้งหน่อยหนึ่ง
ได้
ใส่ว่าถุง ถุงนี่นี่นี่
อยู่ในกระปุกได้มะเอาเป็นกระปุกไปเลย
กระปุกใส่ว่า
นี่ถ้าไม่ได้เจ้าถิ่นพามานี่ก็ไม่เจอเด้เนาะ
บ่เทเอามื้อเช้านี่ก็หิวหิวมาไว้
เด้อ
นี่นั่นอะไรอยู่
เพราะบางทีเราขับรถผ่านอะเราไม่มีเวลาแบบมานั่งมองเนาะต้องมันต้องเดินเนาะอย่างเงี้ยเนาะ
เด้อ แมนอยู่
น้ำจิ้มได้นะ
เดี๋ยวต้องต้องถอยไปไกลๆ ให้ดูรอบๆนะครับว่าว่าเออ
ขอบคุณมากจ้ะ
บริเวณรอบๆข้างมีอะไรบ้าง
นั่น
แต่ขนมจีนเนี่ย
อันนี้ข้าวปุ้นขนมจีน
โคโคราชโคราชขนมจีนนะอีสานข้าวปุ้น
โอ้ยคือหอมแท้
แม่ค้าพูดอีสานนะครับแต่ Dummy Channel พูดโคราชนะครับ
อันนี้คนได้ไหมสุ
โอ้เห็นแล้วอยากเด้เนาะบ่
ทำไงช้อนปลา
คุณพูดเอาอันข้างคุณ เท่หลดย่าย
เท่เลย
มาวันนี้ขายได้ร้อยบาทนะกินในแล้วค่าของค่าลูกน้องไปแล้วค่าน้ำแข็งไป
ไปแล้วครับมีใจ
จ้าจ้า
เจอมาขายเปิดใหม่สองร้านถ้าแกเปิดใหม่สองร้านขายน้ำเหมือนกันตั้งนาน
ตำป่าตำป่านี่จักบาทครับ
ตำป้านี่หกสิบบาท
หกสิบบาทนะ ส้มตำราคาคนไทยนะครับ
ราคาคนไทย
หาไม่ได้แล้วครับที่อ่าวนางนะ
หาไม่ได้มีที่เดียวค่ะ
เขาเอา
มีที่เดียวนะคะ เอาเสร็จไปด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวตำข้าวโพด ข้าวโพดไข่เค็มได้บัตรมาข้างนี้
ตำข้าวโพดไข่เค็ม
เออคลุกไข่
อ๋อครกนุ่นเนาะ ย้ายครกนะครับ
อะไรก็
<laughs> ส้มตำขอนแก่นนะครับดูป้ายไว้นะครับ อยู่ติดเนี่ยครับ ใกล้ๆนะครับ เอ่อ Holiday Inn นะครับ Express
Holiday Express
อ่าวนางนะครับผม เพื่อนๆมาก็อ่านอ่านป้ายโรงแรมนะครับ
เอาเริ่มไหมแกะออกเอาแกะเสื้อออกก็ได้ แกะก็แกะแกะใส่เสื้อออกแต่ก็เริ่มเข้า ปู ปูไม่ได้ตำปูไม่ได้ตำ
ปูปู โอ้ยหายบ่พอทำดากบ่มีหรอมั้ง
ปูไม่ได้เลย
มาแล้วมาแล้ว
บ่
อืม
เออเออ เออ มึน
นั่นนะ
เออ
คนลุงเต็มมากว่าท่าน ได้ถ่ายตอนกินเต็มเต็มร้านนั่น
เออ
โอ้เสียดาย
คนเต็มร้านยังหัน
กี้เด่น
ช่วงช่วงเที่ยงเหรอครับ
นายยนเขาเอานี่ไปเบิดเด้
หนาร้านหลายๆคนน่ะ
โอ้
คนเต็มร้าน
ยิ้มนะที่ล่ะ
ยิ้มแน่คนขายก็ยิ้มยิ้ม
ยิ้มยิ้มยิ้ม
หืม
กว้าง
ยิ้มแน่นะใจ
ยิ้มเตะเอ
เออยิ้ม้ยิ้ม
ยยิ้มกันเด้อ มาเด้อเอานั่งมากินส้มตำเอานั่งเด้อ
ไปถ่ายร้านเขาในปีหยัง
นะ Holiday Express
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ายังถ้ายังอยู่แล้วจะมาวันหลังมาเที่ยง
ไปถ่าย
กำลังดี
บ้านเขาแน่ร้านเขาแน่อยู่พุ่นอ่ะอยู่ครึ่งโน่นพุ่นอ่ะ
แน่นอน
ทางโน่นนะสิ
เออ เขาเอิ้นอีหยังพุ่นล่ะตรงนั้น
อยู่สูงไห่สูงขาดเลย
พอดีได้จังหวะเลยไม่มื่ออื่นกลับแล้วเนี่ย
มื่ออื่นกลับแล้วจังหวะเลยนี่ หยุดได้หมู่วัน
เมื่อวานก็เยอะเลย
ขายมือ
อืมหมู่วันหยุด
อยู่สองมือเออ
ดวงดวง
เออ
คอยก็ว่าดวงดวง
สู้ใช้ปูเอ้ยอ่ะ
กูอยู่ใส่วะ
ปูเอ้ยเหลือตัวเดียวนึง
เอานี่ปู
เอาแบ่งเอา
ได้ละได้ตัว
นี่กระโปดไข่เค็ม
ลูกค้ายังนั่งกินส้มตำอยู่เลยนะเนี่ย
นี่เป็นเมนูข้าวโพดไข่เค็ม
นี่กำลังย่างเลยพี่ จัดเต็ม
เอาปลาไปสอง
อ่ะข้าวโพดไข่เค็มนี่จักบาทเมนูเนี่ย
ข้าวโพดไข่เค็มก็หกสิบบาท
หกสิบบาทคือกัน
จ้ะด้วยกัน
เท่าตำป่านะครับ
เท่ากับตำถาด ที่ตำซั่วห้าสิบบาทตำธรรมดาสี่สิบบาท
อ๋อตำซั่วห้าสิบบาทตำธรรมดาสี่สิบ สี่สิบนี่คือราคาเริ่มต้นสตาร์ทเลยเนาะ
ราคา
ตอนสอบมาแล้วเนาะ
เนี่ยปกติ
ราคาเริ่มต้นเลยใช่ไหมครับ
ราคาเริ่มต้นสี่สิบบาทห้าสิบบาทหกสิบบาท
อ๋อสี่สิบบาท ครับ
แล้วแต่วัตถุดิบ
เออ
แล้วแต่วัตถุดิบ
แล้วแต่ถ้าตำกุ้งสดร้อยหนึ่ง ซุ
อ๋อกุ้งสดก็มีนะ
กุ้งสดก็มีตำกุ้งสด
เอากุ้งสดใส่ในข้าวโพดไหม เอาเปล่า
ฮะ ใส่เหรอใส่ดิ
ใส่กุ้งสดไปนั่นด้วยแม่
ใส่กุ้งสดน้ำแตก
ใส่ลงไปเลย
ครับ
ตำกุ้งสด
อ๋อยืนบนเก้าอี้นี่เนี่ย
ฮะยืนบนเก้าอี้
ยืนตำบนเก้าอี้เนี่ย
ฮัลโหล เวลคัม สวัสดีค่ะ
มาเอากุ้งสด อันนี้กุ้งสดนะคะ ตำกุ้งสด
ตำข้าวโพดไข่เค็มกุ้งสดนะครับ
ไข่เค็มกุ้งสด
กำลังสิย่างไป
เอาเพิ่มกุ้งจักบาททีเนี่ย
เพิ่มกุ้งก็เป็น
ย่างไปใส่เนาะ
ย่างไปหาลูกค้า
เพิ่มกุ้งนี่ก็จะเป็นร้อยหนึ่งตำกุ้ง
ถ้าย่างนี้ซ้ำ
ร้อยหนึ่ง
สดร้อยหนึ่ง
ครับผม
เอาแค่ร้อยเดียว
อ๋อแค่ร้อยเดียว
เนี่ย ปกติมีไข่เค็มนั่นก็จะเอาร้อยยี่สิบ
อ๋อ
ร้อยยี่สิบบาท
โอ้ยแม่ขายส้มตำอยู่ในเมือง เยอะคู่แข่งเยอะปิดละ กิจการล่ม แม่ค่ะมันหลายแม่ อันว่าไม่ก้อนก็แม่ป้าขายแม่ป้าอะไรก็มาแม่ป้าอีกคู่นึงมันก็มาอีแม่เส่งต่อๆกันมาร้านหนองค่ายหลับก้อย
เออ
ติดแขวง ติดแขวงก่อนขายดีคักขายจนเขามีสวนมีเงินมีทองกลับไปอยู่บ้านเลย
เออ อืม
ก็มาหลุนเท่านี้ยัง
โอเคครับก็ฝากเพื่อนกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้
เอ๊ะ
Dummy Channel เลยนะครับผม
ไม่
ส้มตำขอนแก่นนะครับอ่าวนางนะครับราคาเริ่มต้นสี่สิบบาทเองนะครับ
เอาแม่มาอยู่แล้ว
หาหาหากินไม่ได้แล้วนะครับเอ่อแบบนี้ครับราคานี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชม ว่า พิกัดร้านอยู่ประมาณตรงไหนนะครับ ประมาณนี้ นี่ครับสังเกตป้ายตรงนี้เลยครับ Holiday Inn Express นะครับผมป้ายโรงแรมนะครับ เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงทางเข้าโรงแรมนี่ครับเห็นไหมครับ โอเคนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ Dummy Channel เลยครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ